วิธีโปรโมทสินค้าแบบเพิ่ม ยอดเข้าชม วิดีโอ ก็หลายๆคนถามมาเรื่องของการโปรโมทคลิปนะครับรีวิวสินค้าเพื่อโปรโมทนะครับการเข้าชมวิดีโอวันนี้เลยมาทำคลิปให้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูจากตามนี้เอาละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการโปรโมทคลิปแบบ เพิ่มยอดวิวนะครับสำหรับสายขายนะทำได้นะครับเพื่อนๆอันดับแรกเนี่ยให้เราเข้ามาเลือกคลิปที่เราต้องการก่อนผมก็จะเลือกคลิปจากการที่มี2แบบคือคลิปที่มียอดวิวดีนะครับอ่ะสมมติผมจะเลือกคลิปอันที่3นะครับมียอดวิวอยู่ 4,000 กว่าผมก็จะเลือกคลิปนี้หรือผมจะเลือกคลิปที่ TikTok เขาเลือกให้เวลาเราเลื่อนฟีดไปแล้ว TikTok แจ้งเตือนว่าคลิปนี้กำลังวิ่งดีให้เราโปรโมทเราก็เลือกอันนั้นก็ได้หรือเราจะมาเลือกจากอันที่ผมบอกก็คือ ดูตรงนี้แหละนะครับยอดวิวมันดีอ่ะผมก็เลือกอันนี้คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมาที่3ขีดนะครับ3จุดไหม3จุดคลิกเข้าไปครับแล้วก็จะเลือกตรงคำว่าโปรโมทนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคลิปขายเนี่ยระบบมันจะขึ้นเข้ามาว่า รับยอดขายแต่เราไม่เราจะไปเลือกตรงคำว่าบูตบัญชีครับเลือกบูตบัญชีเห็นไหมครับตรงบูตบัญชีเนี่ยระบบมันจะเลือกไว้ให้เราอยู่แล้วเขียนว่ายอดเข้าชมวิดีโอเพิ่มเติมนะครับทำไมผมถึงเลือกยิง ad แบบนี้เพราะว่าการยิง ad แบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่โอเคลูกค้าเราเขาอาจจะซื้อสินค้าตัวที่เรายิง ad โฆษณา หรือเขาอาจจะไปเลือกซื้อสินค้าเพิ่มจาก วิดีโอตัวอื่น ผมถึงบอกว่าเวลาที่เราทำช่องขายพยายามทำคลิปรีวิวนะครับอย่าไปทำคลิปสเปะสปะอย่าไปทำคลิปเล่นเอฟเฟกต์หรืออะไรให้ทำคลิปรีวิวสินค้าไว้เยอะๆเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเลือกหรือว่าสนใจหรือตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเรามีคลิปแบบมั่วไปหมดเลย มีรีวิวคลิปเดียวอีก5คลิปเป็นคลิปเล่นแล้วก็มารีวิวอย่างเงี้ยไม่โอเคถ้าเราอยากจะรีวิวรีวิวอย่างเดียวครับเพื่อนๆเชื่อผม จะรีวิวแบบไหนก็ได้หมดเลยเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกชำระเงินนะครับจากคูปองเห็นไหมมันจะมีคูปองด้วยนะมียอดคูปองอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือนะครับเราจะโปรโมทเองตรงนี้เนี่ยผมจะเริ่มตรงคำว่าการโปรโมทแบบกำหนดเองเห็นไหมครับผมเลือกเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วนะครับพอคลิกเข้ามาเห็นไหมตรงนี้นะครับระบบนะครับเพื่อนๆดูนะข้างบนเนี่ยเรายังเป็นยอดบูสต์อยู่นะ ตรงนี้เนี่ยตรงผู้ติดตามเริ่มต้น ผู้ชมเริ่มต้นตรงนี้ผมให้ TikTok เลือก นะครับหรือคุณจะกำหนดเองก็ได้นะแต่ผมให้ TikTok เลือกต่อมางบประมาณเห็นไหมครับมีรูปดินสอครับดินสอคลิกตรงดินสอครับ มันก็จะให้คุณเลือก30ได้ก็คือคุณพิมพ์เอาพิมพ์เลยครับ30แล้วคุณก็กดยืนยัน คราวนี้กำหนดเวลากำหนดวันถ้าเกิดว่าคุณต้องการ1วันคุณก็กดดันเลื่อนลงมาเหลือแค่1วัน อย่างเงี้ยเห็นไหมครับแล้วคุณก็กดชำระเงินทีนี้การชำระเงินดูตรงนี้นะดูรายละเอียดนะครับราคาตรงนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้คุณหมดเลยนะครับถ้าใครจะซื้อจากแอปหรือจากอะไรหรือว่าผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการโปรโมทนะครับให้เราเนี่ยไปซื้อเหรียญเอาไว้ก่อน ซื้อเหรียญตอนที่เรา เขาเรียกว่าอะไรซื้อเหรียญเอาไว้ตอนที่เราไปซื้อในเว็บก็ได้หรือว่าซื้อจาก เราเติมเข้ามาตอนที่เราจะเอาเหรียญไปโยนให้เพื่อนน่ะก็คือใช้เหรียญนั้นแหละเหรียญเดียวกัน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงตัวเลข 25.35 เนี่ยถ้าเกิดคุณมีเงินพอมันจะขึ้นตรงนี้คำว่า0 0 0 0 เลยเสร็จแล้วไอ้ตรงคำว่าชำระเงินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำว่าโปรโมทคุณก็กดโปรโมทเลยมันก็จะโปรโมทคลิปให้คุณเลย นะครับก็ทำแค่นี้เองนะครับก็เป็นการโปรโมทเพื่อให้คนเห็นคลิปคุณแค่นั้นเอง นะครับโอเคไหมลองไปทำกันดูแล้วกันใครติดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ดูจบแล้วนะครับก็เทคนิคง่ายๆแค่นี้เองก็ฝากเพื่อนๆดูแล้วกันแล้วก็ใครที่สนใจเรียนอยากเรียนการทำนายหน้า TikTok นะครับแบบมืออาชีพอยากทำ Shopee Affiliate อยากทำ Lazada Affiliate อยากเรียนตัดต่ออยากเรียนทุกสิ่งทุกอย่างกับการทำนายหน้านะครับแล้วก็การทำธุรกิจออนไลน์ตลาดออนไลน์ปี 2024 ผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพเพียง 699 สนใจทักลิงก์ที่ หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ได้เลยนะครับอ่ะไปเรียนกัน